มีหลักฐานแน่นอนแล้วหลักฐานทยอยออกมาเยอะๆๆขึ้นเรื่อยๆทะลุถุงรังสิตนะครับโอริโอ
อืม
ยังไม่จบอีกเหรอ
ยังไม่จบถึงแม้คุณกันจอมพลังก็จะไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทยแต่ว่าส่งทีมงานเดินเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องแล้วบอกว่าล่าสุดจะมีการเปิดคลิปคลิปหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับตำรวจบางนายสำหรับเรื่องนี้ด้วยแล้วเรื่องนี้ฟังแล้วน่าตกใจนะเพราะตำรวจนายนี้เนี่ยพยายามจะเข้าไปบอกกลุ่มของพ่อผู้ก่อเหตุว่าให้บอกแบบนี้สิบอกกับตำรวจแบบนี้สิสารภาพแบบนี้สิแล้วโทษมันจะทุเลาเบาบางลงไปได้ไหม
อ๋อ คุณผู้ชมครับแล้วคุณกันจอมพลังก็โพสต์คลิปเอาไว้นะฮะเอาลองฟังเสียงดูก่อนที่คุณกันจอมพลังพูดเลยว่ามีตำรวจ คอยช่วยเหลือไอ้แก๊งนี้
ลองสักตั้งเหรอเดี๋ยวจัดให้ครอบครัวทะลุถุงรังสิตครับคุยกับตำรวจที่คอยช่วยเหลือให้คำแนะนำ ตำรวจเนี่ยตัดพ้อผมเนี่ยโดนผู้ใหญ่เนี่ยเล่นเละเลย ครอบครัวทะลุถุงเนี่ยเลยออกลูกรุ่นใหญ่ครับ บอกกับตำรวจที่คอยให้ความช่วยเหลือแนะนำเนี่ยว่าผมเนี่ยมีผู้ใหญ่ที่ใหญ่กว่านี้นะ ถ้าคุยไม่รู้เรื่องเนี่ยก็ต้องเอาสักตั้งหนึ่งแล้ว พร้อมกับอ้างว่ารู้จักกับผู้การ ย้อนถามตำรวจว่าผมเนี่ยควรที่จะประสานเบื้องบนไว้รอเลยไหมตำรวจแทนที่จะห้ามไม่ประสานเบื้องบนไว้เลยประสานเบื้องบนไว้เลย ผมถามว่าคุณน่ะจะให้คนที่เขากล่าวอ้างเนี่ยมากดดันผู้กำกับคุณเหรอครับ แล้วคุณช่วยตอบคำถามสำคัญผมหน่อยคุณน่ะได้รับเงินเขามาหรือเปล่าตอบคำถามผมด้วยนะคำถามเนี้ยแล้วพรุ่งนี้ผมจะทยอยเปิดคลิปเสียง ทุกคนกดติดตามไว้เรามาดูกันว่าตอนจบเรื่องนี้จะจบลงอย่างไรอยากเข้ามาช่วยเป็นไงล่ะโดนเขาอัดเสียงเข้าให้ แล้วมันคุ้มกับอนาคตคุณไหม
อืม
มันคุ้มกับอนาคตไหม
อืม
เป็นตำรวจเนี่ย
ถ้าเปิดคลิปขึ้นมาจริงๆนะเผลอๆจบเลยนะหน้าที่การงานน่ะ
อยากฟังแล้วสิ
เออ
คุณผู้ชมเช้าวันนี้มาตามนัดเลยทนายโรสอังสวีอนุวัฒน์รุจิกร เป็นทีมงานของคุณกันจอมพลังเดินทางไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติพร้อมกับคลิปเสียงบันทึกการสนทนาระหว่างตำรวจยศร้อยตำรวจเอกสังกัดสภ.คลองหลวงอันนี้ตามคำอ้างของทนายโรสนะฮะ ผู้กองสภ.คลองหลวงพูดคุยกับพ่อของหนึ่งในแก๊งโอริโอ แล้วก็ให้คำแนะนำบอกว่าเดี๋ยวเขาจะดำเนินคดีข้อหาพยายามฆ่าเพราะฉะนั้นพ่อเนี่ยต้องเอาหลักฐานอื่นมาสู้หลักฐานที่ว่าก็คือเรื่องของพฤติการ มาสู้มายืนยันโดยเฉพาะบาดแผลของคนเจ็บโดยเฉพาะเรื่องของการจ่ายเงินเยียวยาเข้าไปเนี่ยเพื่อเอามาหักล้างกับคดีพยายามฆ่านี่ แนะนำพ่อของแก๊งโอริโอด้วยแล้วก็พูดชัดนะฮะคุณผู้ชมบอกว่า มีตำรวจคนหนึ่งกำลังจะขึ้นตำแหน่งรองผู้การตอนนี้จะทำคดีตามกระแสไม่ได้เขาต้อง save ตัวเองอะไรปัดออกจากตัวได้เขาปัดไปก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยมีเรื่องข้อกฎหมายมีเรื่องอะไรเดี๋ยวผมแนะนำให้ ลองฟังคลิปเสียงจากทนายโรสที่เปิดทำไมดูบอกว่าจริงๆมีหลายคลิปอันนี้ขอเปิดก่อนเลยเป็นน้ำจิ้มก้อนแรกระหว่าง พ่อของแก๊งโอริโอกับผู้กองยศร้อยตำรวจเอกของสภ.คลองหลวง
ครับ
คือประเด็นนะครับเขาแจ้งตามพฤติการผมบอกอีกก่อน ประเด็นน่ะเขาท้าทายจะแจ้งตามพฤติการว่าต้องถามว่าคนที่เอาเลขตีนะคือลูกไอ้มันก็เลย
ใช่ครับ
หลักๆอ่ะ ถ้าลูกไอ้เอาเลขตีอ่ะบอแต่ในเรื่องของพยายามฆ่ามันมาเข้าอยู่แล้วไอ้ผมถ้าผมอู้ในเรื่องของถ้าผมเป็นร้อยเวรนะ
มัน
ในการพิจารณาข้อกฎหมายมันมาเข้าอยู่แล้วครับเพราะว่าเลขตีแขนตีขามันมาเข้าพยายามฆ่าอยู่แล้ว
ครับ เขาเอาปืนไปจ่อหัวเขาอ้างที่จริงๆไปข่มขู่ก็ได้มันวะอืม
นึกออกปะ อืม ปืนไปจ่อหัวแต่บ่ได้มีเจตนาที่จะยิงกับเป็นข่มขู่ครับบ่เป็นพยายามฆ่า
มัน
นี่ไงเป็นไงให้คำแนะนำถ้าเขาตั้งข้อหาพยายามฆ่าเราควรจะต้องเอาเรื่องอะไรมาหักล้าง เป็นตำรวจนะฮะคุณผู้ชม
นึกว่าเป็นทนาย
แนะนำ
อืม
คิดว่าเป็นทนายของฝั่งแก๊ง
ใช่
เออ
โอริโอด้วยซ้ำแล้วอีกเสียงหนึ่งเขาบอกว่าพูดถึงประเด็นเรื่องกำลังจะขึ้นตำแหน่ง
ไหมอะ
เพราะฉะนั้นอะไรที่ปัดได้หรือไม่เอาปัดให้มันพ้นตัวไม่ให้มันเกี่ยวข้องกับตำรวจนายนี้เนี่ยเขาจะปัดไปก่อนแนะนำให้พ่อบอกลูกชายนะรับสารภาพเรื่องทำร้ายร่างกาย เดี๋ยวศาลก็ลดโทษเอง
กระแสบ่ได้เพราะว่าผมจะเล่าให้ฟังก่อนอีกก่อนเพราะว่าเปิ้นน่ะจะขึ้นตำแหน่งเป็นรองผู้การบ่เดี๋ยวนี้ถ้ามีอย่างที่เป็นข่าวเกี่ยวกับเปิ้นน่ะเปิ้น save ตัวเก่าเนี่ย
อ๋อ
เข้าใจไหมครับคือเหมือนอย่างตีปัดออกตัวได้คือแกจะปัดไปก่อน เปิ้นจะให้แจ้งเมียงเปิ้นจะให้แจ้งเมียงกระจ่างเปิ้นเถอะครับ
ครับ
มันอยู่ที่ศาลตัดสินอย่างที่ผมบอกอะเขาปฏิเสธข้อหาพยายามฆ่าแต่รับสารภาพว่าทำร้ายร่างกายเขาแต่เขาบันดาลโทสะอย่างก็ว่าไป
ครับ ครับ ครับ
สุดท้ายมาศาลก็ลงในเรื่องของบันดาลโทสะอยู่แล้วครับแล้วก็เรื่องเตียวปืนไปขู่จี้อะ พยานไอ้คนที่
ปืนนี่เขาปฏิเสธเขามีปืนนะมันก็เหมือน
ถูกต้องแม่น
ครับ
คุณผู้ชมเราต้องบอกแบบนี้นะฮะคนที่เอาคลิปเสียงนี้มาเปิดก็คือทนายโรสทีมงานของคุณกันจอมพลังหลักฐานมันจะโยงแล้วต้นเสียงจะใช่ร้อยตำรวจเอกสังกัดสภ.คลองหลวงไหมแล้วปลายเสียงจะเป็นพ่อของแก๊งโอริโอหรือเปล่าลองฟังทนายโรสทีมงานคุณกันจอมพลังดูฮะ
แม่นแม่น
ไม่แฟร์สำหรับประชาชนนะคะ เพราะว่าทีมงานของเราเนี่ย ทำงานกับท่านผู้กำกับมากันอย่างหัวหดก้นขวิดมากเลย คือผู้กำกับและเจ้าหน้าที่ตำรวจ หลายๆ คนเกือบทุกคนนะคะ ช่วยกันอย่าง ที่สุด แต่ว่าก็มีบางท่านที่ก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย เจ้าหน้าที่ตำรวจคือผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ผู้บังคับใช้กฎหมายคุณต้องใช้กับผู้ที่เสียหายผู้ที่ไม่ได้รับความยุติธรรม แต่การนำไปช่วยเหลือผู้ต้องหาแบบนี้มันถูกต้องหรือไม่พอเราได้รับคลิปนี้นะคะทั้งผู้เสียหายต่างๆเนี่ยก็รู้สึกว่าเขาจะได้รับความยุติธรรมหรือไม่เขาก็เลยแจ้งขอให้ทางทีมงานเนี่ยค่ะช่วย ให้ผู้ใหญ่เนี่ยตรวจสอบเรื่องนี้หน่อยได้ไหม
เข้าใจเลยเข้าใจสิ่งที่ทีมงานของคุณกันจอมพลังคุณโรสที่ออกมาพูดเรื่องนี้เพราะว่าถ้าตำรวจที่เขาอ้างบอกว่าถ้ามันเป็นจริงๆนะถ้าใช่ร้อยตำรวจเอกของสภ.คลองหลวงเนี่ยหนึ่งคือท่านเป็นพนักงานสอบสวนหรือเปล่าท่านต้องทำสำนวนไหมถ้าใช่เนี่ยอันนี้น่าตกใจเหมือนกันนะ
อืม
โอ้เป็นเกี่ยวข้องกับคดีแล้วมาให้คำแนะนำกับทางกลุ่มผู้ต้องหาแบบนี้
ครับหรือถ้าจะแนะนำจริงๆควรจะไปบอกกับผู้เสียหายหรือเปล่า
อืม
อ๋อแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกนะครับว่าต้องรอตรวจสอบว่าต้นทางเนี่ยใช่เสียงของผู้กองสภ.คลองหลวงหรือไม่นะฮะ
ค่ะเดี๋ยวต้องรอตรวจสอบก่อนนะเพราะว่ามันยังไม่ได้เห็นภาพไงว่าใครเป็นคน่พูดมันมาแค่ตัวเสียงเท่านั้น
ใช